สวัสดีครับ ผมเดย์จาก 91 int.design วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมผลงานการออกแบบตกแต่งภายในที่โครงการ Supalai Riva Grande พระราม 3 ผลงานการออกแบบตกแต่งจะมีความน่าสนใจยังไงบ้าง ตามผมก็ไปชมด้านในกันได้เลยครับ ห้องนี้มีขนาดโดยรวมทั้งหมด 128 ตารางเมตร โดยเรารับผิดชอบในส่วนภายในทั้งหมด แบ่งเป็นพื้นที่รับประทานอาหารและโซนนั่งเล่น ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนเล็ก ห้องอเนกประสงค์ ห้องน้ำ ห้องครัว และห้องเก็บของ ออกแบบห้องนี้ในสไตล์ Modern สีเรียบ คุมบรรยากาศห้องด้วยสีครีมและสีน้ำตาลอ่อนเป็นหลัก เลือกใช้วัสดุประเภทหินอ่อนเป็นไฮไลท์ของงานตกแต่ง รวมถึงแทรกวัสดุปิดผิวลายไม้ กระจกเงา อลูมิเนียม และดีเทลกรอบคิ้วบัว ด้วยแบบแปลนของห้องมีลักษณะเป็นแนวยาวตอนลึก บวกกับโจทย์ของ owner ที่ต้องการยกบาร์มาไว้กลางห้อง เราเลยเลือกทำเคาน์เตอร์บาร์ยาว รวมไปกับโต๊ะรับประทานอาหาร และสร้างเคาน์เตอร์ติดผนัง เพิ่มตู้เก็บของขนานไปกับตัวโต๊ะและเคาน์เตอร์บาร์ ความพิเศษของเคาน์เตอร์บาร์และโต๊ะรับประทานอาหาร คือการเลือกใช้หินอ่อน Silver Snow Grey ปิดผิวบริเวณ top และด้านข้าง ความพิเศษของหินตัวนี้มีลวดลายที่เฉพาะตัวและมีความแข็งแรง ตัวเคาน์เตอร์บาร์เราเว้นช่องสำหรับวางไมโครเวฟไว้ด้านล่าง และเพิ่มความน่าสนใจในส่วนนี้ด้วยการเพิ่มไฟ track light และโคมไฟแขวนไว้ด้านบน รวมถึงการติดตั้งปลั๊กไฟ Power Track Enver เพื่อให้ใช้งานเวลาทำงานชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จโทรศัพท์ได้สะดวก เมื่อมองมาที่ทางเข้าจะเห็นว่าเราวางตู้เก็บของและตู้เก็บรองเท้าไว้ทางด้านซ้าย ติดกับฝั่งของห้องน้ำ ส่วนทางด้านขวาเลือกวางตู้เก็บของ ตู้วางเตาอบติดกับส่วนครัว โซนนั่งเล่นเลือกแบ่งการตกแต่งฝั่งขวาเป็นโซนทีวี ส่วนฝั่งซ้ายหลังโซฟาเพิ่มตู้เก็บของ ไฮไลท์ของโซนทีวีเราเลือกใช้หินอ่อน Palisando Copper Bronze หันลายชนกันแบบ book match และซ่อนไฟไว้ด้านหลังรวมถึงเพิ่ม detail ระแนงลายไม้อีกชั้น ด้านล่างเพิ่มตู้เก็บของ และเว้นช่องสำหรับวางลำโพงซับวูฟเฟอร์ตามขนาดที่ owner กำหนด ส่วนด้านข้างเพิ่มชั้นวางของและกล่องบังหลังม่านซ่อนไฟ ด้านหลังโซฟาเพิ่มตู้เก็บของ ด้านบนเป็นบานกดกระเด้ง ด้านล่างเป็นบานเลื่อน และดีไซน์หน้าบานให้เรียบสลับกับระแนงลายไม้ รวมถึงการเพิ่มตำแหน่งปลั๊กไฟเฉพาะสำหรับเสียบลำโพงทางด้านซ้ายและขวา ห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ เราเลือกจัดพื้นที่เป็นห้องทำงาน โดยแบ่งฟังก์ชันการใช้งานเป็น2ส่วน ส่วนแรกฝั่งขวาจัดเป็นมุมทำงาน built-in โต๊ะทำงานขนาดยาววางเก้าอี้ได้ประมาณ 2-3 ที่นั่ง และเพิ่มตำแหน่งปลั๊กไฟทั้งบริเวณผนังรวมถึงซ่อนไว้ในโต๊ะทำงาน ด้านบนโต๊ะทำงาน แบ่งเป็นชั้นวางของ และตู้เก็บของซ่อนไฟ รวมถึงกรุผนังตกแต่งลายไม้ เพื่อทำให้ห้องดูปลอดโปร่งมากขึ้น บริเวณผนังตรงกลาง แบ่งด้านบนเป็นตู้เก็บของลายไม้ ด้านล่าง ปิดผิวด้วยกระจกกลาสไวท์บอร์ดที่สามารถเขียนและลบได้ ส่วนที่2ฝั่งซ้ายทำตู้เก็บของแบบเรียบเต็มผนัง และเว้นชั้นวางของซ่อนไฟ รวมถึงกรุผนังลายหินเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของห้อง และติดตั้งผ้าม่านบริเวณประตูบานเลื่อนเพื่อความเป็นส่วนตัว ห้องนอนใหญ่แบ่งพื้นที่การใช้งานเป็น3ส่วนหลัก ส่วนแรกเตียงนอนเลือกวางเตียง6ฟุต และตกแต่งหัวเตียงด้วยการเพิ่มดีเทลกรอบคิ้วบัวงานสีพ่น ตัดกับกระจกเงาสีดำ และเพิ่มตำแหน่งปลั๊กไฟให้เหมาะกับการใช้งาน ส่วนที่2บริเวณปลายเตียง ผนังเดิมเป็นกระจกทั้งหมด เราเลยทำเป็นตู้เตี้ยสำหรับใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือนั่งทำงาน และเว้นพื้นที่ไว้บางส่วนสำหรับวางทีวี ตัว detail ของ top โต๊ะเป็นกระจกที่สามารถพับเปิดได้เมื่อต้องการแต่งหน้า และเพิ่ม detail ด้วยการซ่อนปลั๊กไฟอยู่ในโต๊ะ ส่วนที่ 3 วางแนวตู้เสื้อผ้าแบบ L shape ตัวดีไซน์ของหน้าบานตู้เสื้อผ้าออกแบบครึ่งด้านบนปิดผิวเรียบ ครึ่งด้านล่างเป็นระแนงลายไม้ ตัวตู้เสื้อผ้าถูกจัดวางให้ขนานไปกับผนังห้องน้ำสลับกับกระจกเงาเต็มบาน ส่วนตัว L จะเป็นตู้ที่กั้นพื้นที่ระหว่างเตียงนอนและโซนแต่งตัว โดยด้านหลังของตู้เสื้อผ้าเลือกดีไซน์เสาะร่องลายไม้ทำให้เหมือนเป็น partition กั้นระหว่างพื้นที่สวยๆห้องนอนนี้สำหรับห้องรับแขก แบ่งฟังก์ชันการใช้งานเป็น2โซน คือโซนหัวเตียงวางเตียงแบบพับเก็บได้ บริเวณหัวเตียงติดกับกล่องบังลังม่าน เพิ่มตู้เก็บของหน้าบานระแนงลายไม้ ส่วนทางด้านข้างของเตียงพับ เป็นตู้เสื้อผ้าและตู้เก็บของ บริเวณพื้นที่ตรงข้ามกับเตียงพับ ด้านบนและด้านล่างเป็นตู้เก็บของ ตรงกลางเว้นช่องติดตั้งทีวี ทางด้านซ้ายและขวาเพิ่มตู้โชว์บานกระจกและชั้นวางของซ่อนไฟ ห้องนอนนี้นอกจากใช้เป็นห้องนอนของแขกแล้วยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องดูหนังหรือห้องออกกำลังกายได้อีกด้วย ห้องครัวเปลี่ยนวัสดุปิดผิวหน้าบานใหม่ทั้งหมด และเลือกใช้หินอ่อนปิดผิวบริเวณผนังและท็อปเคาน์เตอร์ครัวใหม่ รวมถึงเปลี่ยนซิงค์ล้างจานให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ฝั่งตรงข้ามเพิ่มตู้เก็บของเต็มพื้นที่ ในส่วนของเครื่องซักผ้าและด้านบนตู้เย็น ห้องน้ำด้านนอกเพิ่มตู้เก็บของซ่อนไฟหน้าบานกระจกและปิดผิวผนังบริเวณอ่างล้างหน้าด้วยหิน ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่เพิ่มตู้เก็บของซ่อนไฟหน้าบานกระจกทางด้านซ้ายและขวา และปิดผิวผนังบริเวณอ่างล้างหน้าด้วยหิน จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอพาชมผลงานการออกแบบตกแต่งภายในที่โครงการ Supalai Riva Grande พระราม 3ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปต่อไป หรือถ้าสนใจออกแบบตกแต่งภายในกับเรา สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ ถ้ายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ